เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ครับขอบคุณมากนะและต้องขอบคุณนะคณะบริหารนะครับ
แทนท่านนี้ทำงานอยู่ในพื้นที่เขตคันนายาวและเขตมีนบุรีร่วมกับผมนะครับ
ตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่า
ได้พบปะพูดคุยทักทายแบบเป็นบรรยากาศแบบเป็นกันเองนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นผู้นำชุมชน
และแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร โดยไม่แบ่งเขาแบ่งเรา คำว่าไร้รอยต่อ เป็นคำที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกกับผมตั้งแต่ตอนต้นว่า ถ้าหากพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร มากกว่า 5,674,843 คน จะได้รับการดูแลแก้ไข มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลกับกรุงเทพมหานครต้องจับมือและทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อ วันนี้สมควรครับที่จะต้องปรบมือให้ตัวเองดังๆครับ แล้วอนาคตที่เราจะมีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก 600-700 วัน ถ้าเรายังปล่อยให้ลูกหลานของเราติดยาแบบนี้เราจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไร